ริษัททั้งหลาย ได้พากันสมาทานพระกรรมฐานและสมาทานศีลและศีลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นโอกาสที่บรรดาพวกเราทั้งหลายจะพากันเจริญสมาธิและวิปัสสนาญาณ นี่กฎของการเจริญสมาธิหรือว่าวิปัสสนาญาณตามแบบฉบับที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงแนะนำไว้ในสายพระทุมภริกาสูตร ว่าทรงยืนยันว่าเป็นหลักสูตรที่พระพุทธเจ้าสอนและมีมรรคมีผลจริง ในตอนต้นทั้งหมดท่านบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายกำหนดใจไว้โดยเฉพาะ ว่าเราจะไม่มีอารมณ์ยุ่งเกี่ยวกับอารมณ์ของบุคคลอื่น ให้ถือว่าใครเขาจะดีเขาก็จะชั่วก็เป็นเรื่องตัวของเขา เรามีหน้าที่อย่างเดียวคือชำระจิตของเราให้สะอาด นี่การเจริญพระกรรมฐานหรือว่าจะทรงประความดีใดๆทั้งหมดทั้งทางโลกก็ดีทางธรรมก็ดี มันอยู่ที่ใจตัวเดียว ถ้าใจดีแล้วกายกับวาจามันก็ดีด้วย และถ้าใจดีที่อย่างเดียวเราก็ไม่มีความเดือดร้อน เพราะว่าอารมณ์ใจเป็นอารมณ์ที่สำคัญที่สุดใจเป็นผู้บังคับบังคับบัญชากายทุกส่วน กายก็ดีวาจาก็ดีจะดีหรือจะชั่วมันอยู่ที่ใจ นี่ฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงทรงสั่งสอนให้ปฏิบัติเรื่องใจคือพิจารณาใจบังคับใจอบรมใจของเราให้อยู่ในเขตของความดี นี่พระกรรมฐานทั้งหมดถ้าว่ากันโดยสายมหาสติปัฏฐานสูตรก็คือจิตตานุปัสสนามหาสติปัฏฐาน ถ้าเราทรงจิตตานุปัสสนามหาสติปัฏฐานได้ตัวเดียวการบรรลุมรรคผลและการทรงฌานมันก็เป็นของไม่ยาก เพราะว่าคำว่าบารมีก็แปลว่ากำลังใจ ถ้ามีเรามีกำลังใจเต็มพร้อมที่จะให้ทานพร้อมที่จะรักษาศีลพร้อมจะทรงเนกขัมมะบารมี ให้มีสัจจะบารมีมีเมตตาบารมีมีอุเบกขาบารมีอธิษฐานบารมีอะไรก็ตาม นี่มันอยู่ที่ใจตัวเดียว ในเวลานี้ก็เหมือนกันเราพากันสมาทานศีลเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรื่องคำสมาทานนี่ความจริงมีความไม่สำคัญ หรือว่าไม่มีอะไรสำคัญมาก ศีลนี่เราจะสมาทานหรือไม่สมาทานก็ได้ ถ้าใจของเราเว้นจากความชั่ว ที่เขาเรียกว่าใช้วิรัต คำว่าวิรัตนี่แปลว่างดเว้น ถ้าเราไม่ปฏิบัติความชั่วที่อย่างเดียวเราไม่เคยสมาทานศีลเลยเราก็มีศีลเป็นปกติ แต่ถ้าหากว่าเราสมาทานศีลวันละพันครั้ง แต่ว่าเราไม่เคยงดเว้นจากอารมณ์ชั่ว ในเมื่ออารมณ์มันชั่วแล้วปากที่พูดมามันก็ชั่ว กายที่ทำไปมันก็ชั่ว ศีลมันก็มีไม่ได้ นั่นศีลที่จะมีได้ก็เพราะอาศัยการความรู้สึกของใจเป็นสำคัญ ใจต้องยอมรับนับถือสิทธิของบุคคลอื่นเสมอด้วยตนเอง คือว่าเราจะไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเพราะเราไม่ชอบให้เขาฆ่า เราจะไม่ลักไม่ขโมยของของใครเพราะว่าเราไม่ชอบให้ใครมาลักขโมยของของเรา เราจะไม่ยื้อแย่งความรักทำลายจิตใจของบุคคลอื่นเพราะเราไม่ต้องการให้บุคคลอื่นมาทำอย่างนั้นกับเรา เราจะไม่โกหกมดเท็จใครเพราะเราไม่ไม่ต้องการฟังคำโกหก เราจะไม่ทำจิตใจของเราให้เสื่อมเพื่อประสาทเสื่อมไร้สติสัมปชัญญะเพราะเราไม่ต้องการเป็นคนบ้า นี่สิ่งที่เราไม่ต้องการคนอื่นเขาก็ไม่ต้องการเหมือนกัน นี่ในเมื่อเราไม่ต้องการอย่างไหนที่เป็นเหตุเดือดร้อนของเราเราก็ไม่ทำกับบุคคลอื่นเท่านี้มันก็เป็นศีล และการทรงศีลดีเพียงเท่านี้ก็ชื่อว่าเรากันอบายภูมิได้แล้ว นี่แค่ศีลห้า เรากันอบายภูมิได้แบบสบาย การที่จะไปเกิดในนรกในสวรรค์เป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานไม่มีสำหรับเรา ถ้าว่าเราทรงศีลแปดทรงศีลสิบทรงสอนศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดที่เรียกว่าศีลพรหมจรรย์ ก็ยิ่งดีใหญ่ เรียกว่าท่านที่ทรงศีลพรหมจรรย์นี่ส่วนใหญ่เขาบอกตายแล้วเป็นพรหม ถ้าศีลห้าธรรมดานี่ ตายแล้วก็มักจะเป็นแค่เทวดาไปถึงพรหมไม่ค่อยจะไหว เว้นไว้แต่ท่านผู้ทรงฌาน ตอนนี้ถ้าจะถามว่าก็คนที่ทรงศีลห้ามีฌานไปเป็นพรหมได้ นี่คนนี้ทรงศีลพรหมจรรย์ไม่มีฌานแล้วไปทรงพรหมได้ยังไง ความจริงการจะทรงศีลได้ดีเนี่ยมันก็ต้องเป็นฌาน คำว่าฌานนี่แปลว่าอาการของความเพ่งคือจิตตั้งอยู่โดยเฉพาะ รักษาอารมณ์ไว้นั้นโดยเฉพาะอารมณ์ที่เป็นฝ่ายกุศลเรียกเรียกว่าสัมมาสมาธิ นี่ในเมื่อจิตจับอยู่ในศีลที่เราเรียกกันว่าศีลานุสติกรรมฐาน อย่างที่ท่านทั้งหลายเคยเรียนมาแล้ว เรานั่งครุ่นคิดอยู่อย่างเดียวว่าได้เรารักษาศีลกี่สิกขาบท นี่ศีลพรหมจรรย์ก็มีแปดสิกขาบทบ้างสิบสิกขาบทบ้างสองร้อยสิกขาบทบ้างสองร้อยยี่สิบเจ็ดสิกขาบทบ้าง แต่สำหรับสามร้อยสิบเอ็ดของนางวิสุณีเวลานี้นางวิสุณีไม่มียกเลิกไปได้ นี่ถ้าละวันแต่ละวันแล้วก็ไม่ใคร่ครวญถึงอารมณ์ของศีล ว่าสิกขาบทที่เราปฏิบัตินี่มีอะไรบ้าง ทรงอารมณ์นั้นโดยโดยโดยเฉพาะมีธรรมปีติอยู่ตลอดเวลาในอำนาจของศีล อย่างนี้ก็ชื่อว่าจิตของท่านเป็นฌาน เวลาที่ท่านตายท่านก็ใคร่ครวญอยู่เฉพาะศีลอารมณ์มันก็อยู่ในเขตของฌาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งศีลศีลพรหมจรรย์คำว่าพรหมจริยาเวรมณี นี่เป็นการงดเว้นในฐานะที่ทรงเป็นคนคู่ เราอยู่แต่ผู้เดียวไม่เอาจิตเข้าไปหมกมุ่นในกามารมณ์หรือไม่เอากายเข้าไปเกลือกกลั้วในเกลี้ยในกามารมณ์เป็นลักษณะของพรหม เรียกว่าประพฤติแบบพรหมพรหมจรรย์เนี่ยเขาเรียกว่าประพฤติแบบพรหม นี่ในเมื่อกายเราประพฤติแบบพรหมแล้วก็ใจเราก็เป็นพรหมเสียด้วยคือตัดความรู้สึกพอตัดความใคร่ในกามารมณ์เสีย มันก็เป็นอารมณ์ของพรหม ตอนนี้จิตใจฝังอยู่ในเฉพาะเหตุนั้นอารมณ์มันก็เป็นฌานเรียกว่าการเพ่งการจับเจาะจงจ้องอยู่ อย่างนี้เรียกว่าฌาน ในเมื่อจิตเป็นฌานตายก็เป็นพรหม นี่การรักษาศีลก็เป็นพรหมได้ ฉะนั้นเมื่อบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายพากันสมาทานศีลและพระเณรผู้ทรงศีล แล้วเราก็ไม่ปล่อยศีลให้ราขึ้น ตั้งใจรักษาศีลด้วยจิตบริสุทธิ์ เราก็เป็นพรหมได้แบบสบาย ว่าในสองของศีลมีว่าสีเลนะสุขติงยันติ ศีลก็ต้องเป็นบรรดาเป็นปัจจัยให้ไปสู่สุคติมีโลกสวรรค์และพรหมเป็นต้น สีเลนะโภคสัมปทา เมื่อมีศีลแล้วตายเป็นเทวดาหรือพรหมก็มีโภคสมบัติมากเกิดมาเป็นมนุษย์ก็มีความสบายมีความสุขในโภคในโภคสมบัติสูง สีเลนะนิพพุติงยันติ ศีลย่อมเป็นปัจจัยให้เข้าถึงพระนิพพาน นี่เราก็มานั่งนึกสิ ทำไมท่านจึงกล่าวว่าศีลเป็นปัจจัยให้เข้าถึงพระนิพพาน แล้วก็มานั่งนึกถึงตัวศีลดูว่าศีลมีอะไรบ้าง หนึ่งปานา คนจะงดเว้นข้อปานาได้ก็เพราะอาศัยมีเมตตาเป็นสำคัญ รวมความว่าศีลข้อปานาข้อแรกจะบริสุทธิ์บริบูรณ์ได้ก็อาศัยพรหมวิหารสี่ ท่านก็คิดท่านรู้อยู่แล้วนี่ว่าพรหมวิหารสี่มีอะไรบ้างมีความรักมีความสงสารไม่อิจฉาริษยาแล้วก็มีอุเบกขาความวางเฉย ในเมื่อจิตของเราทรงอยู่ในพรหมวิหารสี่อารมณ์มันก็เป็นฌาน นี่พรหมวิหารสี่นี่บันดาลให้คนไปเกิดเป็นพรหม ความจริงจะเป็นพรหมมันก็ไม่ยาก ถ้ามีพรหมวิหารสี่ครบถ้วนบริบูรณ์แล้วการฆ่าสัตว์แต่ที่ตัดชีวิตเราก็ทำไม่ได้ เพราะรักสงสารไม่อิจฉาวางเฉย จะไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตได้ยังไง นี่หากว่าเราจะไปลักจะไปขโมยของของใครนะครับคนที่เรารักคนที่เราสงสารเนี่ยเราจะไปยื้อแย่งทำลายทรัพย์สินก็เพื่อประโยชน์อะไร ไม่มีใครเขาทำกัน นี่การจะแย่งยื้อแย่งความรักเป็นชู้ลูกเขาเมียเขาผัวเขาเนี่ย ถ้าหรือว่าเราถือว่าบุคคลคนนั้นเป็นพวกของเราเป็นคนที่เรารักคนที่เราสงสารและใครจะลงมือทำได้จะมีใจเป็นคนใจไม้ใช่หรือครับ นี่พรหมวิหารสี่นั้นยันมาอย่างนี้ แล้วก็การโกหกมดเท็จก็เหมือนกัน ถ้าเรามีพรหมวิหารสี่แค่ตัวเดียวมันก็โกหกไม่ไหว หลอกลวงเขาไม่ได้ ถ้าเราจะกินเหล้าเมายาทำจิตใจให้เป็นคนบ้า คนที่มีอารมณ์ดีอย่างนั้นใครเขาจะทำมันทำไม่ได้ นี่เป็นอนุว่ามีพรหมวิหารสี่ตัวเดียวศีลบริสุทธิ์หมด แล้วศีลที่จะมีขึ้นได้ก็อาศัยพรหมวิหารสี่เป็นพื้นฐาน ถ้าเราไม่มีพรหมวิหารสี่ ยังมีจิตโกรธพยาบาทกลั่นแกล้งบุคคลอื่น ให้สมาทานศีลสักหลายแสนสิกขาบทวันละหลายแสนครั้งมันก็ไม่มีศีล นี่อานิสงส์ของศีลเป็นยังไง เรามีศีลแล้วเราก็กันอบายภูมิได้ ศีลตัวเดียวเท่านี้ในเมื่อเราไม่ตกนรกสักอย่างเดียว เราก็เกิดเป็นคนบ้างเกิดเป็นเทวดาบ้างเกิดเป็นพรหมบ้างสลับกันไปตามกำลังใจที่เรารักษาศีล ถ้าเราคุมแต่กายกับวาจาอย่างเดียว เราจะเอากายไปฆ่าสัตว์เราก็เกรง เกรงไปว่าเราจะศีลขาด จะลักทรัพย์ก็กลัวศีลขาดยับยั้งไว้แค่นี้ จะพูดโกหกมดเท็จก็กลัวศีลขาดอย่างนี้เราศีลรักษากายกับวาจายังไม่เข้าถึงใจ อย่างนี้เขาเรียกว่าเศษศีล คำว่าเศษศีลนะมีศีลนิดเดียว แต่ว่าถึงกันนั้นก็ดีเราก็ไม่เราก็ไม่ลงอบายภูมิ แต่ถ้าว่าเกิดเป็นคนบางทีก็รูปร่างไม่สวยก็ได้ เพราะกำลังใจยังไม่ดี แต่เราก็ไม่ตกนรก ตอนนี้ถ้าหากว่าเรารักษาศีลอย่างนักปฏิบัติเพื่อพระโสดาปัตติมรรค หรือว่ารักษาศีลแบบพระโสดาปัตติมรรคคือต้องการละสังโยชน์ นี่การรักษาศีลบริสุทธิ์นี่เป็นการตัดศีลพัตตปรามาส เป็นสังโยชน์ข้อที่สามของพระโสดาบัน ขณะใดที่จิตของเรายังไม่มั่นยังมีศีลงอกแงกงอกแงกเผลอไม่ได้ มันคอยจะขาดศีลความสมบูรณ์ในศีลไม่ค่อยจะมี อย่างนี้ก็เรียกว่าพระโสดาปัตติมรรค คำว่าพระโสดาปัตติมรรคก็แปลว่าเราปฏิบัติศีลเพื่อให้ความมีการทรงตัวของศีลครบถ้วนบริบูรณ์ แต่ได้ว่าความจริงจิตมันยังไม่ค่อยบริบูรณ์นัก จึงเรียกว่ามรรคคือการเดินเข้า แต่นี้ถ้าหากว่าเราเข้าถึงพระโสดาปัตติผล ในข้อที่ว่าศีลพัตตปรามาสเราตัดไปได้ เรารักษาศีลด้วยกำลังใจจริงๆจิตทรงสมาธิคือพรหมวิหารสี่ครบถ้วน มีอารมณ์จับเฉพาะอยู่ในเรื่องของศีล เราคิดว่าศีลนี่แหละอย่างน้อยที่สุดถ้าหากว่า เราไม่ตกนรกเราก็จะมีความสุขอย่างเลวที่สุดเราก็เกิดเป็นมนุษย์ชั้นดี มีรูปร่างหน้าตาสดสวยมีอายุยืนนานไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ มีทรัพย์สินก็สมบูรณ์บริบูรณ์ไม่ถูกโจรภัยอัคคีภัยอุทกภัยวาตภัยรบกวน อันนี้เรามีคนอยู่ในบังคับบัญชาก็เป็นคนที่ว่านอนสอนง่ายอยู่ใต้อาวาส ไม่ดื้อไม่ด้างไม่รั้นไม่นอกรีดนอกรอย วาจาที่เราพูดกับใครก็เป็นวาจาที่สละสลวยเป็นวาจาสวยเป็นวาจาเพราะเรียกกันว่าวาจาศักดิ์สิทธิ์มีคนชอบฟัง สติสตังค์อะไรก็สมบูรณ์บริบูรณ์มีปัญญาก็ดี นี่อำนาจของศีลที่เรารักษา มีคุณแบบนี้ นอกจากว่าจะกันให้ไม่ให้เราลงนรกแล้วเราก็มาเกิดเป็นมนุษย์เป็นอย่างต่ำหรือไม่เช่นนั้นถ้าเราทำศีลดีขึ้นอีกนิดหนึ่งมีจิตบริสุทธิ์มากขึ้นในขั้นอุปจารสมาธิ ศีลก็สามารถทำให้เราไปเกิดเป็นเทวดาบนชั้น บนสวรรค์ได้ แต่ว่าจิตใจของเราตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์ของศีล รักษาศีลเป็นอารมณ์นึกถึงศีลเป็นอารมณ์ไม่ยอมละศีลจิตเป็นฌาน อย่างนี้เราก็เกิดเป็นพรหมได้ เห็นไหมแค่ศีลตัวเดียวก็สร้างความสบาย ท่านบอกว่าสีเลนะนิพพุติงยันติ แต่นี้ถ้าเราทรงศีลอยู่เป็นปกติจิตนึกถึงศีลก็จัดว่าเป็นศีลานุสติกรรมฐาน เป็นสมถภาวนานึกถึงศีลเป็นอารมณ์ เมื่อขณะใดอารมณ์จับอยู่เฉพาะในขอบเขตของศีลว่าเราจะไม่ยอมละเมิดของศีลมีธรรมปีติมีความปลื้มใจ ว่านี่ศีลของเราครบถ้วนบริบูรณ์ชาตินี้เรามีความสุขเพราะเป็นคนมีศีล ความจริงคนที่ศีลดีเนี่ยเขามีความสุขใจ จะมีการกระทบกระเทือนใจอะไรบ้างเขาก็สบายใจคิดว่าเราตายแล้วเราไม่ลงนรก อย่างเลวก็เป็นคนชั้นดีหรือเป็นเทวดาหรือเป็นพรหม ดีไม่ดีก็ย่องไปนิพพานทุกอย่างได้ นี่มันมีธรรมปีติอยู่ในใจเมื่ออารมณ์จิตเป็นฌานเมื่อจิตเป็นสมาธิแล้วก็ปัญญามันก็เกิดด้วยอำนาจของสมาธิ เมื่อตัวปัญญาเกิดอารมณ์ก็เกิด ว่าความจริงเรามีศีลแล้วเรามีสมาธิแล้ว ถ้าว่าเรายังต้องการความเกิดแบบนี้อยู่อีก เราก็ต้องตายอีก เมื่อก่อนจะตายมันก็ต้องแก่มันก็ป่วยไข้ไม่สบาย กระทบกระทั่งกับอารมณ์ที่ไม่ชอบใจ ต้องพลัดพรากของรักของชอบใจมีทุกข์จากการบริหารร่างกาย ไอ้คำว่าทุกข์นี่พูดกันมามากแล้ว และก็มีความตายไปในที่สุด มันจะมีประโยชน์อะไรก็เป็นปัจจัยของความทุกข์ เป็นอันว่าเราไม่เอา ขอยึดศีลเป็นอารมณ์ ทรงศีลเป็นปกติเพื่อกันอบายภูมิ มุ่งหน้าพิจารณาขันธ์ห้าปัญญาเกิดขึ้นเพราะอำนาจของศีลเป็นปัจจัยที่เรียกว่าศีลานุสติกรรมฐาน คือตามนึกถึงศีลเป็นอารมณ์จิตเป็นสมาธิ มันเป็นสมาธิตั้งใจมั่นขึ้นมาได้เพราะนึกถึงศีลมีธรรมปีติในศีลปัญญามันก็เกิด เมื่อปัญญาเกิดแล้วก็เห็นโทษของร่างกายว่าเกิดแก่เจ็บตายวนไปวนมาแบบนี้ไม่มีประโยชน์มีแต่โทษคือความทุกข์เราไม่ต้องการ ในที่สุดจิตก็ตัดฉันทะกับราคะ คือความพอใจในการเกิดเป็นมนุษย์ที่เป็นเทวดาและพรหมเสียได้ จิตที่มีอารมณ์เห็นว่ามนุษย์สวยเทวดาสวยพรหมสวยไม่มีอย่างนี้ชื่อว่าตัดอวิชชาเสียได้ เป็นคนเข้าถึงวิชาคือความรู้จริงยอมรับนับถือกฎของธรรมดา นี่เป็นแค่ศีลตัวเดียวเท่านี้เป็นปัจจัยให้เข้าพระนิพพานได้เมื่อตัดอวิชชาได้เมื่อไรก็เข้าถึงพระนิพพานได้ วันนี้พูดกันถึงศีลคือเป็นปัจจัยของพระโสดาบัน มีการปฏิบัติพระกรรมฐานถ้าจะทำกันแค่อัธยาศัยแล้วก็มันก็ไม่เป็นเรื่อง มุ่งหน้าเอานิพพานเป็นอารมณ์ ในตอนต้นก็มุ่งเอาเฉพาะพระโสดาบันก่อนถึงพระโสดาบันแล้วเราก็สบาย ถึงและไม่ถึงไม่เป็นไรตั้งใจไว้มันก็ต้องถึง นี่วันนี้มาพูดกฎของพระโสดาบันในข้อว่าศีลปตะปรามาส การที่ไม่ลูบคลำศีลรักษาศีลด้วยความบริสุทธิ์ เมื่อบรรดาท่านทั้งหลายฟังแล้วก็นำไปคิดนำไปใคร่ครวญดู แล้วก็แล้วก็พยายามพิจารณาใคร่ครวญนึกถึงศีลเป็นอารมณ์ จะมีความสุขใจ และก็จงปลื้มใจว่าศีลของเราบริสุทธิ์ว่าอย่างเลวที่สุดเราไม่ลงอบายภูมิ นี่เป็นที่พอใจและสูงขึ้นไปเราก็ไปพระนิพพานได้ อาละสำหรับวันนี้ขอพูดเรื่องศีลแค่นี้ต่อที่นี้ไปขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย พยายามทรงกายให้ดีตั้งใจให้ปรากฏ ทำจิตใจให้มั่นคง การเจริญอารมณ์ในสมถภาวนาหรือวิปัสสนาภาวนา ก็ต้องดูอารมณ์ถ้าอารมณ์วันไหนมันอยากคิดก็ค่อยคิดก็ใคร่ครวญมาอยู่ในขอบเขตของความดีจุดใดจุดหนึ่ง ถ้าอารมณ์ของเรามันอยากตั้งมั่นก็ตั้งใจไว้ให้ตรงรักษาอารมณ์ให้สงบตามอัธยาศัย จงระวังไว้ถ้ามันจะคิดก็คิดอยู่ในด้านกุศลอย่าให้มีอกุศลเข้ามาเกี่ยวปนเท่านี้จะมีประโยชน์ที่สุดจะมีความสุขในเบื้องหน้า เอาต่อจากนี้ไปขอท่านทั้งหลายตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา